นะครับมาดูวิธีทำเป็น โซ่ซอยครับอันนี้ผมซื้อมาเป็นโซ่ตัดนะครับ ทำไมถึงใช้โซ่ตัดเหรอครับ นี่ครับมุมตรงนี้ถ้าเราเป็นโซ่ตัด มุมมันจะแหลมกว่ากัน มุมหลังนะครับไม่ใช่ตรงนี้ครับตรงนี้ เวลาซอยไม้มันจะซอยได้เร็วกว่ากันครับ ผมลองแล้ว ใช้คีมล็อกครับ นี่ครับหักออกมาเห็นไหมครับ กล้องอาจจะมองไม่เห็น นี่ครับเป็นอย่างนี้ แล้วก็หักเรื่อยๆเลยนะครับตรงนี้ ง่ายดีครับ คีมล็อกหัก ทำเรื่อยๆครับทำจนกว่าจะหมด นี่ครับ ทำแป๊บเดียว และวิธีของผมก็ประมาณนี้แหละครับทำเป็นโซ่ซอย นี่ มองเห็นไหมครับ คีมล็อกก็เก่ามาก ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับผมใช้วิธีแบบนี้คนอื่นใช้วิธียังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ ก็จะประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็ หักมานะครับ มองเห็นไหม ก็ ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะอัพคลิปใหม่ลงทุกวัน ไม่ทุกวันละ 2-3 วันคลิปครับขอบคุณที่รับชม พอเราหักเดือยตรงนี้ออกแล้ว ตัวนี้มันเป็นโซ่ตัดนะครับผมมาเกียร์ตรงนี้ออกเกียร์ปลาย ตรงนี้ครับนี่ เกียร์ปลายเสร็จแล้ว ตรงนี้ผมรับคมเสร็จแล้วนะครับฟันตรงนี้นี่ครับ เอาเฉียงเฉียงนิดนึง นี่ครับตรงนี้ ผมเอาเฉียงนิดเดียว ตรงนี้ผมยังไม่รับ หินเกียร์ออกนิดนึง นี่เป็นโซ่ของสตินนะครับเป็นสติน เป็นโซ่เทียมไม่ใช่โซ่แท้ของสติน มันก็ใช้ได้เหมือนกันแหละครับมันไม่แตกต่างกันเท่าไหร่หรอกตามที่ผมเคยใช้มานะ เดี๋ยวรอดูวิธีตอนรับครับตอนรับคม วิธีรับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ นี่เป็นตะไบ 5.5 วิธีรับก็ง่ายๆก็รับเหมือนทั่วไปแล้วครับ ก็ฝนอย่างนี้ ฝนไปเรื่อยๆครับ โซ่เลื่อยก็ไม่มีอะไรแน่นอน บางทีก็ฝน 9 ครั้ง 10 ครั้งก็คม บางทีก็ฝน 2 ครั้งก็คม แล้วแต่ฟัน แล้วแต่ที่ว่าเราพอใจคมแล้วเราก็พอ นี่ครับตัวนี้ก็ได้แล้ว โซ่ใหม่นะครับ ผมเอามาแต่ง นี่เป็นโซ่ตัด แต่ผมเอามาทำเป็นโซ่ซอย แล้วก็ฝนอย่างนี้ครับ เอาให้มันปลายมันแหลมนิดนึงก็พอ ก็ฝนก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ไม่ได้หมุนมือไม่ได้อะไร เสียเวลาครับหมุนมือ ถ้าทำอย่างนี้ กับฝนอย่างนี้ธรรมดา ไม่มีอะไรแตกต่างกันครับ มันก็ครบเหมือนเดิม สำหรับผมนะ สำหรับคนอื่นผมก็ไม่รู้ แต่สำหรับผมไม่มีอะไรแตกต่างกันเท่าไหร่ แล้วแต่ถนัดเลยครับ ฝนเลื่อย ฝนโซ่เลื่อย คนฝนเอง ฝนยังไงมันก็ไม่เท่ากันทุกข้าง นี่ครับ มาดู นี่ครับ ฝนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ เอามันแหลมนิดนึงก็ได้ครับ เอามันแหลมนิดนึงก็ได้ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ได้รับนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ยังไม่ได้รับ เพิ่งเจียเสร็จออกไปเมื่อกี้นี้ นะครับ สังเกตดู ตัวนี้รับเสร็จแล้ว กล้องไม่โฟกัส นี่ครับ ตรงนี้ ก็จะฝนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จแล้วครับ นี่ครับ วิธีคนเลื่อย